ปลาสูตร เออตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เออใสสวย โดนไปที่เรียบร้อย <laughs> เกือบโล โอ้ กระสูบจุดอะ <laughs> ขึ้นขึ้นมักเป็นฝูงอยู่นี่ว่ามันจะสูบนี่วะ ก็เร็วๆครับนี่ดูตุ๊บเลยเต็มคำครับผม